ชวนหมู่มากางเต็นท์โต้ลมหนาวเด้อ คุณครูจุฬารัตน์เด้อ ปีนี้เตรียมงาน ว่าแม่นจัดงานปฏิบัติธรรมมานี่ 10 กว่าปี เริ่มจัดตั้งแต่ปี 2546 จนมาตอนนี้ 2568 หลายปีเติบนะ จัดเทื่อที่แรก ที่มีคนมาหาบ่นะ ไปซอยงานปฏิบัติธรรม เฮาบวชใหม่ๆ ซอยงานปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์ แต่กี้ก็นำทำวัตรสวดมนต์แหล้ว ไปงานนั่นงานนี้ บางงานเพิ่นก็ให้เป็นผู้ประกาศชื่อนักเทศน์นักแสดงธรรม ก็คิดในใจอยู่ ครูบาอาจารย์เพิ่นคือใจดีแท้ เตรียมงานเตรียมการวัดวาอาราม นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์หมู่คณะ ชวนเชิญญาติโยมมาร่วมปฏิบัติธรรม เตรียมหม่องให้อยู่ หาข้าวให้กิน หาน้ำให้ใช้ เพิ่นคือใจดีแท้ เฮาสิบ่มีโอกาสได้เฮ็ดจั่งซี้บ่ คือเป็นตาสร้างบารมีได้แท้น้อ ว่าซั้นดอก อยู่ไปอยู่มาแต่กี้คนก็มาจำศีลหลายเด้ ศีลหนึ่ง 50 60 คนพู้นเด้ ศาลาน้อยๆ เต็ม <laughs> หม่องอยู่ก็บ่ค่อยมีจั่งปานนี้หรอก นอนเบียดเสียดกันพู้นล่ะ แม่ออกวันพระมา ย่างจงกรมนี่เต็ม วัดน้อยๆ คน 40 50 คน ยังจำได้อยู่ บางวันพระบางวันนี่ จนถึง 60 ก็มี แต่ว่าหั้นบ่บ่อยนั่นนะ ตั้งใจไว้เด้ แต่ก็เลยมีโอกาสได้จัดงานปฏิบัติธรรมที่วัด ปี 46 ไผสิมาน้อยมาหลายก็เอาแม่ออกจำศีลเฮาได้มาคู่คนก็พอเด้อว่า 50 60 คนนี่ก็หลายเติบแล้วล่ะ ว่าซั่นดอก เขาก็โฮมตุ่มกันมา ได้50-60 คน ปีแรก ผู้ลงทะเบียนประจำนะ 60 คน แต่ว่ายามกลางคืน ลัดธงมา มาฟังเทศน์แล้วเขาเจ้าก็กลับเนาะ วันธรรมดาก็เทศน์มื้อละกัณฑ์ พู้นอยู่ศาลาหลวงพ่อองค์ดำพู้น คืนสุดท้ายนี่ คนฟังล้นออกมาจนเลยคูสาออกมาอยู่หม่องเสาไม้วางอยู่หั่น แต่ก่อนพระเจ้าพระสงฆ์เฮาไปงานก็เอาแม่ออกไปร่วม ฟังเทศน์ฟังธรรมนำ วัดมนต์พระหลายแม่ออกก็หลาย ได้ยินข่าวครูบาอาจารย์หรือคนก็นิยมเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมกัน อยู่ไปอยู่มาซุมนั้นก็ล้มหายตายจากไปเรื่อย มาบ่ได้แหน่ ย้ายบ้านย้ายเฮือนไปอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดแหน่ คนก็น้อยลงบาด วัดก็หลายขึ้นบาด วัดหลายขึ้น ซึ่งเหลือคิดอยู่ อาย เป็นตาอายร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแท้วะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเขารถไสนั่น อยู่นำกันขายของข้างกันได้ <laughs> ผู้หนึ่งก็ห้องน้ำฝากเบิ่งร้านให้ข้อยเด้อ ไป ไป ไปโลดพู้นนะ พระเฮาอยู่บ้านเดียวกัน สองวัดสามวัดบ่ถืกกันเด้ ใกล้กันบ่ถืกกัน ห่วย มันเป็นจั่งใดน้อ เป็นตาอายแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแท้น้อ บ่มาหาสู่กันแล้วนะ มันก็ผิดคำสอนเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าไปเบิดนะ เพิ่นสอนอยากให้คนออมชอมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สอนอยากให้คนฮักแพงกันโดยธรรมชาตินะ จั่งว่าฟังหลวงพ่อสยสโลเพิ่นเทศน์เมื่อคืนนี้ ที่เราบอกว่าเราเป็นคนดี ใครตัดสินให้เราว่าเราเป็นคนดี เรา <laughs> บางทีความดีของเรา คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นของไม่ดีก็ได้ เรา เว้าเข้าท่าไว้ครับ ประโยคนี้นะ เฮาว่าแต่เฮาถูก คิดเอง เว้าเอง ทำเอง ตัดสินการกระทำการพูดตนเองว่าถูก แต่ว่าคนอื่นมองอาจจะเป็นผิดก็ได้ จั่งซี้นะ และทำดี ทำถูก ทำอยู่ตรงไหน ทำอยู่ตรงว่าบนพื้นฐานของศีล ทำถูกแล้วใจเราก็ต้องสบายด้วย พูดถูกแล้วใจเราก็ต้องสบายด้วย คิดถูกแล้วใจเราก็ต้องสบายด้วย บ่แม่นว่าทำถูกพูดถูกคิดถูกแต่ใจเราเป็นทุกข์นี่ มันก็บ่เกิดประโยชน์ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า คนบางคน อาศัย กุศล เป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลนั่นนะ แทนที่เฮาทำความดีอยู่แล้วใจเฮาสิเป็นสุข กลับบ่แม่น กลับเอาเหตุความดีที่ตนเองทำมาเป็นเหตุให้เกิดอกุศลจังซี่นะ เพิ่นบอกเมื่อคืนไปว่าการได้ไปฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ แง่คิดมุมมอง ของการอยู่การปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนา แต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละท่านเพิ่นก็มีมุมมองต่างกันนะ แต่มุมมองในทางพระพุทธศาสนานี่เพิ่นให้มองปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันในสิ่งที่เขาทำคุณงามความดี ใครล่ะเป็นคนตัดสินว่าเราทำดี ใครล่ะเป็นคนตัดสินว่าเราทำถูก เหมือนศาสนาเราก็เหมือนกัน เราทำถูกในหลักของศีลห้า คนที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ว่าดี แต่คนที่มันไม่ชอบมันก็ว่าไม่ถูก เห็นไหม ไม่เสียชาวบ้านเรานี่แหละ ถ้าห้ามฆ่าสัตว์ดูสินะ จะกินอะไร ถ้าจัดงานไม่มีเหล้ามีสุรา ก็ไม่เป็นงาน ถ้าจัดงานไม่มีมหรสพครบงานก็บอกไม่เป็นงานอีกตรงนี้เห็นไหม คนที่มันจะมาเห็นกับเรานี่ อาศัยกุศลให้เกิด เป็นปัจจัยให้เกิดกุศลนี่มันบ่แม่นธรรมดาปานใดนะ อย่างระวังพิจารณา ทำดีแล้วอย่าไปติดดีหลวงปู่ชา ทำดีแล้วก็อย่าไปติดดี ใครจะเอา ก็ช่างใครจะไม่เอาก็ช่างมันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา บางทีเรา ยังละกิเลสไม่ได้ สติยังไม่เต็มรอบ มันปะทุขึ้นมาก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดโอ้มันเป็นเหตุให้เราเดือดร้อน ร้อนตรงไหนร้อนตรงใจเอาระงับไว้นะโอ้กูหลงไปมันแต่ตัวเนี่ยบริษัทก็ หายใจเขาลึกๆตั้งสติดีๆเอาไหมนะ เอาไหม พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเพิ่น แปลกจากชาวโลกธรรมดาเด้ ถ้าโลกนี่เป็นว่า ถ้าเกลียดแล้วก็เกลียดเลย ตั้งเป้าไว้เลย ถ้าได้ชังแล้วก็ชังเลย เกลียดเลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบขี้หน้ามัน แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้สอนจังซั่นนะ ฮักเต็มที่บาดนี้ มีหยังกับประเคนให้ อันนี้ให้ ซ่อน ถ้าได้ฮักแล้ว อย่าไปทำอย่างนั้นเลย พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า อย่าไปรักกัน อย่าไปชังกัน ทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ ปรากฏอยู่ เราพูดอยู่ เราทำอยู่ ให้มันเป็นไปโดย ธรรมชาติ เป็นไปโดยเหตุปัจจัย ที่เข้าถึง ถ้ารักกัน มันก็เป็นทุกข์ ถ้าเกลียดกัน มันก็เป็นทุกข์ เป็นหยัง เอารักกันมันจะเป็นทุกข์ได้ยังไง ก็ดูคนเขารักกัน รักกันร่วมหอลงโลง จับคู่กันเป็นคู่สามีภรรยา เป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายกัน สุดท้ายก็มาแตกคอกัน นั่น มันทุกข์หรือมันสุข ก็เบิ่งเบิ่งนะ ถ้าชังกันมันเป็นยังไง วันนี้มันทุกข์อันหยาบ สัมผัสได้ปุ๊บปั๊บทันทีเลย แต่ทุกข์ที่เกิดจากความรักกัน บางทีมันต้องอาศัยเวลา บางคู่บางครอบครัวเนี่ย กินเวลายืดยาวมาเป็น10 20 30 ปี ถึงมาปะทุขึ้นมา สร้างเหตุแห่งความเกลียดชังกันนะ เห็นอย่างสั่นได้การประพฤติปฏิบัติ จึงว่าให้อยู่กับปัจจุบันนี่ ฮักก็อย่าฮัก ซังก็อย่าซัง อยู่กลางกลางนี่นะ หลวงปู่ชาเพิ่นบอกว่าแยบย่นคือหยังเพิ่นว่า มีแต่คนแสวงหา หาแต่ของดี หาแต่สิ่งดีๆ เมื่อมันมีสิ่งดี มันก็มีสิ่งไม่ดี เมื่อมีสิ่งถูก มันก็มีสิ่งไม่ถูก มันเป็นอยู่แบบนี้ เพิ่นว่าจังซั่นนะ ไอ้ที่ไม่ถูกไม่ผิดทำไมไม่หา นี่ตรงนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นหา หาตรงที่ไม่ถูก หาตรงที่ไม่ผิด และอยู่ตรงกลางมัน เห็นไหม เหมือนกับร่างกายธาตุขันธ์เรานี่ ถ้ามันถูกเราก็ชอบใจ เห็นไหม ถูกยังไง ถูกสิ มันเป็นหนุ่ม เป็นสาว มีพละกำลัง มีสติปัญญา สุขภาพร่างกายแข็งแรง หลับง่าย กินง่าย อะไรอร่อยหมด เดินเหินก็สะดวกสบาย เราก็ชอบ นั่น เห็นไหม แต่ทีนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงมาทรุดโทรมมา เราก็ไม่ชอบ มันก็เกิดความทุกข์ ทุกข์กับร่างกายสังขาร ทุกข์กับผมหงอก ทุกข์กับผมร่วง ทุกข์กับเล็บไม่สวย ทุกข์กับหนังเหี่ยวย่น ทุกข์กับตาฟางฟ้า ทุกข์กับฟันยอกโคน ทุกข์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันเสื่อมโทรม เห็นไหม ท่านจึงบอกว่าให้อยู่ระหว่างดีกับไม่ดี เป็นอย่างสั่นในทางพุทธศาสนา อย่างว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่างไว้ชัดเจน เหมือนกับพระ ติสสะเถระ ติสสะเถระเนี่ยแกเป็นผู้มีศรัทธา มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถีแคว้นโกศลเมื่อสมัยครั้งพุทธกาล เมืองสาวัตถีเป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศล เป็นเมืองที่จะ โอ้คนพุ่งพล่านมาก เป็นการค้าพาณิชย์ที่เจริญรุ่งเรือง พ่อค้าทั้งหลายนักเผยแผ่พุทธศาสนาเดินขวักไขว่ไปหมด เมืองสาวัตถี ตรงนั้นเป็นที่กำเนิดเกิดขึ้นวัด โดย เศรษฐีผู้หนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐี วัดเชตวัน ซื้อสร้างวัดให้พระพุทธเจ้าว่ามันทำอะไรได้ เอาเงินไหนไปว่าง ทัวร์ <laughs> มันไปขอซื้อที่น้ำเจ้าชายเนาะ ลูกกษัตริย์เนาะสิว่าจังไดเขาก็ว่าจะขาย อย่าเลยคือเรื่องบดีอย่าเลยอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ถ้าเธอจะเอาจริงๆเธอเอาเงินมาวางให้มันเต็มพื้นที่นี้เถอะนะ คือว่าแบบอยู่ถูกย้ำไปก่อนนะสัมมหาเศรษฐีมันสิมีทรัพย์สินมาสู่พระราชาเจ้าฟ้ากษัตริย์ได้จังใดมันบ่ล่ะ คนใส่เกวียนมาวางเลยนะ แต่ที่ตรงนั้นเป็นที่อุบัติขึ้นแห่ง ติสสะ ติสสะนี่มีศรัทธาในพุทธศาสนาแต่หนุ่มน้อยมาบวชนะ มาบวช พอบวชแล้วนี่ ก็ปฏิบัติไปคือพระทั่วไปล่ะเป็นผู้มีความเพียรมีความอดทนประพฤติปฏิบัติไป แต่ พอป่วยขึ้นมาตามผิวหนังเหมือนกับเม็ดผักกาด แล้วมันจะโตขึ้นไปเรื่อย จากเม็ดผักกาดก็โตเป็นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แตก เหมือน โรคฝีดาษบ้านเราสมัยก่อนนะ พอแตกมา มันก็น้ำหนองน้ำเลือดมันก็ไหลเยิ้มทีนี้ ที่หนักไปกว่านั้นมัน เหมือนแข้ง แขนขาในข้างในมันเหมือนกระดูกหัก สุดท้ายก็เป็นพระนอนป่วยติดเตียง เพื่อนฝูงหมู่กัลยาณมิตร เมื่อก่อนเคยมาถามเคยมาหาเคยมาพูดเคยมาดูแล ทีนี้ต่างคนต่างก็รังเกียจ ไม่เข้ามาใกล้ กลัวติดเชื้อโรคกลัวเป็นโน่นนั่นนี่ก็มันไปใกล้ แผลเน่าทีนี้ก็ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ไม่ได้ ไปถ่ายได้ก็คนป่วยติดเตียง นอน สุดท้าย เพื่อนทั้งหลายเอาหามแคร่ออกไปนู่น เหมือนกับเป็นบุคคลผู้ถูกลืมในวัดเชตวัน เอาไปไว้กุฏินู่นไกลๆนู่นเล็กๆสุดท้ายก็ยังไปหามออกจากกุฏิอีกเอาแคร่ไปหามไปไว้ใต้ร่มไม้ ป่วยใจก็ป่วย เพราะยังมีกิเลสอยู่ใจก็ป่วยเพื่อนฝูงที่เคยพูดคุยสนทนาธรรมไม่มีใครแวะเวียนมาสนทนาด้วย กลิ่นคลุ้งไปหมดเหม็น ไปทั่ววัดเชตวัน พระพุทธเจ้าท่านมาดู ความเมตตาของพระพุทธเจ้า เมตตาบริสุทธิ์ ท่านมาดู นอนอยู่แคร่นั้น เราจะเช็ดตัวให้เธอได้ไหมติสสะ มองพระพุทธเจ้าใจอิ่มเอิบขึ้นมานะ พระพุทธเจ้าเช็ดตัวให้เอาผ้าจีวรที่ น้ำเลือดน้ำหนองติดแห้งเกลอะกรังนั่นเอาไปต้มน้ำอุ่นต้มน้ำร้อนซักออกเอาผ้าห่มใหม่ๆความอิ่มเอิบใจนั่นพิจารณาตองไปหาธาตุขันธ์เจ้าของนั่นเป็นคนผู้บรรลุธรรม ในขณะนอนป่วยอยู่นั้น เป็นภิกษุสงฆ์ผู้แรก เป็นภิกษุรูปแรกที่พระพุทธเจ้าดูแลอุปถากนะ เพราะอาการป่วย ตรงนี้หมู่ที่เบิดเมื่อพระพุทธเจ้าไปดูพระในวัดเชตวันอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ โอ้ยหอมล้อมกันนะเบิ่งละบาด เมื่อติสสะ บ่นิพพานแล้วนี่ เป็นพระอรหันต์เด้ พระ ภุกายะติสสะ กายะแปลว่ากายภุแปลว่าผู้มีกายอันผุพองโดยน้ำเลือดน้ำหนองน้ำเน่า มันนะ ก็เลย ให้ทำศพให้และก็ตั้งสถูปไว้ให้คนไปกราบไหว้ และหลังจากทำ สรีระสังขารของติสสะเถระเรียบร้อยแล้วพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์ว่า ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคต ท่านทั้งหลายจงอุปถากพระภิกษุผู้อาพาธเถิด โอ้คำตัวนี้มันศักดิ์สิทธิ์ขนาดใดประกาศก้องครั้งเดียวนี่จนปัจจุบันนี่บ้านเราเมืองเราที่ไหนมีพุทธศาสนา ต้องมีการดูแลกัน ลูกศิษย์สติวิหาริกดูแลอุปัชฌาย์อาจารย์ อันเตวาสิก ดูแล อาจารย์ และอาจารย์ก็ดูแลอันเตวาสิกอันเตวาสิกก็คือพระผู้ มาอาศัยอยู่กับครูบาอาจารย์ มาจากอาวาสอื่นอารามอื่น สติวิหาริกก็คือพระผู้บวชกับอุปัชฌาย์แล้วอาศัยอยู่ในวัดกับอุปัชฌาย์นั่น เพิ่นก็มีวัดไว้ให้ดูแลซึ่งกันและกันดูแลกัน โอ้คำตัดของ ผู้บริสุทธิ์ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความเมตตานี่ยิ่งใหญ่ขนาดเห็นบ่ ผู้ใดปรารถนาจะอุปถากเราตถาคตผู้นั้นจงดูแลพระภิกษุผู้อาพาธเถิดนะ ก็เลยมีบอกดูแลกันพระอาพาธเห็นบ่ อย่างคู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูแลหลวงปู่ใหญ่จังซี่ อย่างลูกศิษย์ลูกหาดูแลครูบาอาจารย์เฮาดูแลหลวงปู่ศรีพระอุปถากเพิ่น ดูแลหลวงพ่อวิทูลวัดธรรม พระอุปถากเพิ่นดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวเมียนขี้เมียนเยี่ยวให้นะ อุ้มอาบน้ำโน่นนั่นนี่ ดูแล หาความรังเกียจแม้นิดเดียวก็ไม่มี บางทีล่ะ แล้ว ยิ่งเราอยู่ในสายหนองกระโพงนี่ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้มันเข้ากับยุคสมัยเพิ่นมีการดูแลภิกษุอาพาธแม่ชีป่วยเขาโรงพยาบาลเพิ่นมีกองทุน เพื่อ ซอยเจ็บป่วยผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในนี่พระเจ้าพระสงฆ์มรณภาพมาเพิ่นดูแลกัน ไปร่วมกันไปส่ง เสริมให้กำลังใจผู้มีชีวิตอยู่ และไปแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณพอต่อผู้ล่วงลับไปแล้ว บูชาคุณบูชาธรรมเพิ่น นี่สำคัญเลยของมวลมื้อนี้นะ จังว่าเป็นผู้เว้าครั้งเดียวเลย ที่วัดเชตวันคือพระพุทธเจ้า ปรารถนาที่ดูแลพระพุทธเจ้า ให้ดูแลพระสงฆ์อาพาธ หมู่เฮาคือกันนั่นแหละ ดูแลพระสงฆ์อาพาธให้ความสะดวกจวดยานพาหนะยุกยาเภสัช เป็นธรรมดาเด้ พระสงฆ์อาพาธของพระผู้ออกจากเรือนแล้วบ่มีพี่มีน้องเลยเด้ บ่มีเมียเด้พระบ่มีลูกเด้บ่มีครอบครัวเด้ บ่แม่นว่าได้อาหารมาอันนั้นมามีเงินพระมีเงินเอาไปให้ลูกให้เมีย บ่แม่นจังซั่นเด้ บวชมาออกจากเรือนแล้วตายแล้วจากเพศฆราวาส มาอุบัติขึ้นใหม่โดยธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่มีเรือนเป็นผู้มักน้อยสันโดษไปอย่างสันนะเป็นผู้อยู่ง่ายกินง่ายไปอย่างสันนะอ้าวบอกให้ฟัง